สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกินข้าวที่บ้าน วันนี้เราจะมาทำเมนู ราดหน้าหมู ผักรวม รสชาติเข้มข้น สามารถทำทานเองได้ที่บ้านนะครับ ขั้นตอนหมักหมูนะครับ ซอสหอยนางรม 3 ช้อน ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ ผงรสหมู ครึ่งช้อนชา ไข่ไก่ 3 ฟอง น้ำมัน เป็นน้ำมันพืชหรือน้ำมันหมูก็ได้นะครับ 3 ช้อน จากนั้นนวดให้เข้ากัน เราใส่ไข่ไก่เยอะเนี่ย เพราะว่าเราจะไม่ได้ใส่ไข่ในน้ำของราดหน้านะครับ จะใช้ไข่จากในหมูหมักนี้เลย อีกอย่างหนึ่งมันจะทำให้หมูเรานุ่มมากขึ้นด้วยครับ หมักทิ้งไว้ 30 นาที ต่อไปเป็นการเตรียมเส้นนะครับ ผมใช้เป็นเส้นใหญ่นะครับ เป็นเส้นใหญ่ชนิดผัดนะครับ ดูที่ส่วนผสมก็จะมีอัตราส่วนดูที่มันมีตัวแป้งข้าวเจ้านะครับ ปริมาณเยอะที่สุด เปอร์เซ็นต์จะ 70% อย่างเงี้ย จะได้เส้นที่เหนียวนุ่มนะครับ เราใช้เส้นประมาณครึ่งเดียวก่อนนะครับ เส้นมันจะมีน้ำมันอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องเติมน้ำมันเพิ่ม จากนั้นเราก็โรยซีอิ๊วดำลงไปนะครับ ใส่ลงไปทีละน้อยนะครับ เพื่อเอาความหอมแล้วก็สีของเส้นนะครับ จากนั้นก็คลุกนะครับ เราคลุกตั้งแต่อยู่ในภาชนะอย่างนี้มันจะสะดวกตอนที่นำไปผัดนะครับ ได้สีแค่นี้ผมพอใจแล้วนะครับ เครื่องปรุงนะครับก็จะมีเกลือป่น ซอสหอยนางรม น้ำตาลมะพร้าว เต้าเจี้ยว น้ำปลานะครับ น้ำส้มสายชู ซอสปรุงรส อันนี้เป็นแป้งมันละลายน้ำไว้ทำให้มันเกิดความข้นขึ้น ตรงนี้เราต้องคนให้มันละลายดีนะครับ ถ้าทิ้งเอาไว้มันก็จะตกตะกอนนะครับ แล้วก็จะจับตัวเป็นก้อน แต่ว่าตอนนี้ไม่เป็นไร แต่ว่าตอนที่เราจะเอาไปใส่ในราดหน้าเราเนี่ย เราต้องทำให้มันละลายก่อนนะครับ ไม่งั้นจับตัวเป็นก้อนนะ เริ่มต้นเรามาทำเหมือนกับผัดผักเลยนะครับ ผัดผักหนึ่งจานดีๆนี่เอง แต่ปรุงให้รสชาติเข้มข้นขึ้นมาหน่อยนะครับ เติมน้ำมันนี่ใช้น้ำมันหมูนะครับ เจียวกระเทียมใช้ไฟอ่อนนะครับ ใช้ไฟอ่อน ใส่กระเทียมลงไปได้เลยนะครับ เราจะเจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะครับ แล้วก็เราจะใส่เนื้อหมูที่เราหมักเอาไว้นี่ เนื้อหมูที่เราหมักเอาไว้พร้อมแล้วครับ ขั้นตอนนี้เราจะทำเหมือนผัดผักทุกประการเพื่อที่จะให้ผักเนี่ยมันยังสีสดอยู่นะครับ แล้วก็ขั้นตอนในการต้มเนี่ยมันจะง่าย เราแทบไม่ต้องปรุงอะไรต่อเลยครับ กระเทียมเราเหลืองดีแล้วนะครับ ใส่หมูที่เราหมักเอาไว้ลงไปได้เลยครับ ปริมาณจะเยอะเพราะว่ามีไข่นะครับ ตรงนี้เราใส่ลงไปแล้วเราก็เร่งไฟแรงนะจากนั้นเราปรุงรสลงไปเลยนะครับ น้ำตาล ซอสหอยนางรม น้ำปลา ซอสปรุงรส แล้วก็เต้าเจี้ยว จากนั้นผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ
กลิ่นหอมดีมากเลยนะครับ ตรงนี้
กลิ่นของเต้าเจี้ยวกับเครื่องปรุงเนี่ยหอมฟุ้งขึ้นมาเลยนะครับ
เราจะผัดให้เนื้อหมูสุกแล้วเราก็ใส่ผักลงไปก็เสร็จแล้วครับ ในขั้นตอนของการผัดผักนะ หมูเราสุกแล้วตามด้วยผัก เป็นผักรวมนะครับ เราจะผัดจนให้ผักสลดลงนิดนึงนะครับ เรียบร้อยครับ ก็ได้ผักรวมของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผักไม่ต้องผัดให้มันสุกจนมากนะครับ เดี๋ยวเราไปต้มต่อ ยกลงไปพักไว้ได้เลยครับ เรามาประกอบร่างน้ำราดหน้ากันนะครับ น้ำเดือดแล้วตั้งน้ำเปล่านะครับ น้ำเดือดๆใส่เกลือป่นลงไปครับ เพื่อกระชับรสชาตินะครับ จากนั้นเติมน้ำส้มสายชูลงไปนิดหน่อยครับ ประมาณ1ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็เติมสี ใช้ซีอิ๊วดำนะครับ เติมสีลงไปนิดเดียวนะครับ เพราะว่ามันจะมีสีจากเส้นด้วย แค่นี้พอครับ เราตั้งให้เดือดนะครับ ตั้งให้เดือดจัดๆ จากนั้น ผัดผักที่เราผัดเอาไว้ใส่ลงไปเลยครับ ไม่ค่อยใส่นะครับ เราก็จะได้น้ำราดหน้านะครับ ตอนนี้รอให้เดือดนะครับ แล้วเราจะเติมแป้งเปียกลงไป เป็นแป้ง น้ำแป้งมันนะครับ สังเกตได้ว่าน้ำราดหน้าของเรายังไม่ได้ใส่แป้งนะครับ ตอนนี้ มันมีไข่ลอยอยู่เป็นลิ่มเป็นลิ่มนี่แหละครับ เราใส่ไปตอนที่เราผัดผักนะครับ นี่มันก็จะมา เรียกว่ามาปนกันอยู่ใน น้ำราดหน้าเราละ เพิ่มความน่าทานครับ ตอนนี้ น้ำเดือดเต็มที่นะครับ น้ำแป้งที่เราเตรียมไว้ คนให้ละลายนะครับ อย่าให้เป็นก้อน แล้วก็ ตอนที่จะเทเนี่ย เราต้องคนนะครับ คนให้น้ำมันเคลื่อนเป็นวงกลมนี้ แล้วค่อยๆเทลงไป คนนะครับ ค่อยๆเติมนะครับ ค่อยๆเติม สังเกตว่าน้ำราดหน้าเรา ข้นขึ้นมาละเห็นไหมครับ น่าทานมาก ผมไม่ชอบเหนียวมากนะครับ ทานลำบาก ให้มันแบบเหนืดๆนิดหน่อยครับ เราจะเคี่ยวนิดนึงให้แป้งสุกก็ใช้ได้แล้วครับ ปริมาณความข้นหนืดเนี่ยปรับตามใจชอบได้เลยนะครับ เดี๋ยวให้น้ำเดือดขึ้นมาอีกรอบก็เสร็จพิธีสำหรับน้ำราดหน้า ชิมรสชาตินะ ระวังร้อนนะครับ อันนี้เป็นน้ำ มันมีความข้นฉะนั้นร้อนนาน อร่อยกำลังดีเลยครับ ต่อไปเราจะมาผัดเส้นนะครับ เส้นราดหน้าของเรา กระทะต้องร้อนๆนะครับ แล้วก็ ใส่น้ำมันลงไป กลิ้งน้ำมันให้ทั่วนะครับ ให้ทั่วๆเลย เราจะผัดให้เส้นร้อน ร้อนทั่วกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องผัดนานนะ ไม่งั้นมันจะจับตัวกันเป็นก้อน ใส่เส้นไปได้เลยครับ ยีเส้นให้กระจายตัวนะครับ ให้รับความร้อนได้เต็มที่นะครับ เส้นนี่หอมดีมากเลยนะครับ ใช้น้ำมันหมูผัดนี่มันหอมจริง เท่านี้ใช้ได้แล้วครับ เส้นของเรา เดี๋ยวเราจัดจานเสิร์ฟกัน น่าทานมากครับ ลองไปทำทานดูนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชม ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ